เฮ็ดจั่งใดจั่งสิมีคนมาหยุดสะดุดตาเบิ่งคลิปวิดีโอของเฮา ตั้งแต่เริ่มวินาทีแรกที่เพิ่นไถหน้าฟีดเข้ามาเจอวิดีโอของเฮา ใส่ไปเลยเด้อจ้า บ่ต้องไปสวัสดีให้มันพร่ำเพรื่อ แล้วก็บ่ต้องไปว่า โอ้ย รอเพื่อนเข้ามาก่อน บ่ต้องเด้อจ้า ใส่ไปเลยเนื้อหาเน้นๆ ที่เฮาสิเว้าเข้าไป ว่าเฮาสิเว้าเกี่ยวกับเรื่องหยัง เว้าไปเลยจ้า 20 วินาทีแรกที่คลิปวิดีโอของเราถ่ายทอดลงไป นั่นแหละค่ะ คนจะสนใจมากที่สุด หลังจาก 20 วินาที ถ้ามันไม่มีประโยชน์ ถ้ามันไม่มีสาระนี่ เขาก็สิปัดคลิปเฮาถิ่มเด้อจ้ะ เขาก็สิบ่ชมต่อไป นั่นแหละจ้ะ ใส่ลงไปโลด ใส่ลงไปโลด หัวข้อใดที่เฮาอยากเว้า หัวข้อใดที่เฮาคิดว่าคนน่ะสิมาหยุดเบิ่งคลิปวิดีโอของเฮา แม่นบ่จ้ะ บ่ต้องไปพร่ำเพรื่อ หรือคันเวลาคุณเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ เฮ็ดอาหารกินโชว์หยังซี้ก็ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปเลย แล้วก็เฮ็ดอิหยังให้มันน่าสนใจ แบบปฏิกิริยา หรือว่าอาการหน้าตาของคุณก็บอกว่า คันเวลาเอาใส่ปากก็ อืม อร่อย อิหยังก็ว่าไป หรือว่าคันถ้าคลิปการท่องเที่ยวหยังก็ สวยมากเลยค่ะ ตามมาค่ะ อะไรก็ว่าไป ให้มันตื่นเต้นนะจ๊ะ คำว่าตื่นเต้นให้มันแบบโอเวอร์ ที่คนแบบเข้ามาเบิ่งเสร็จแล้วก็ โอ้ย มันคือน่าเหลือเชื่อแท้ อิหยังจั่งซี้ ให้มันว้าวเด้อจ้ะ นี่แหละคือเทคนิคน้อยๆ เล็กๆ น้อยๆ ที่เราควรจะเก็บไปใช้กับคลิปวิดีโอของเรานะคะ เหมือนกับพี่ไหมนี่แหละจ้ะ เวลาเว้าเวลาคุย คันถ้าเฮาเว้าแบบน่าเบื่อหรืออิหยัง <coughs> สีหน้าสีตาที่มันน่าเบื่อจั่งซี้ มันก็บ่ดึงดูดเนาะจ้ะ คนก็สิบ่มาเบิ่งคลิปเฮาให้มันจบ นั่นแหละค่ะ ทำไปเลย อะไรที่จะหยุดแล้วก็สะกดจิตคนเข้ามาดู ใช่ไหม คันถ้าเฮ็ดบ่เป็นก็ลองเบิ่งจ้า ลองเบิ่งแล้วก็มาเปิดเบิ่งคลิปของตัวเองนำเด้อจ้า เปิดเบิ่งแล้วก็เฮาก็สิติชมตัวเฮาเอง คันถ้าบ่ดี หรือว่าคุณคิดว่า คนคือสิบ่มักดอก เฮาก็ลองอีก เฮาก็เฮ็ดอีก แม่นบ่จ้ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ จนกว่าเฮาแฮปปี้ แม่นบ่ นี่แหละค่ะ ส่วนดีของการอัดคลิปวิดีโอลงในช่อง On Demand แล้วก็ทำเงินไปด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ เล็กๆ น้อยๆ ทำเงินได้ค่ะ